สวัสดีครับวันนี้ผมมีโอกาสได้ซ่อมเครื่องตัดหญ้าระบบไฟฟ้านะ ทดลองซ่อมดูนะครับว่าเป็นยังไงครับ
A few moments later.
ทุกคนผมถอด ฝาครอบที่พยายามแกะอยู่ตะกี้นะครับถอดออกมาแล้วเดี๋ยวมาดูอาการด้านหน้ามันที่ถอดมูเล่ออกมาแล้วแล้วก็สายพาน หมุนดีอยู่นะแต่ว่าพอมาดูดีๆตรงนี้ center โรเตอร์เสียแล้วนะ นี่น่าจะเป็นสาเหตุนะครับ บุชเนี่ยครับ เดี๋ยวลองรื้อออกมาดู ว่าเรายังจะพอจูนมันได้ไหมนะครับ <laughs> อาการน่าจะหนักอยู่นะผมว่านะ
A few moments later.
คนเจอแล้วครับสาเหตุลูกปืน น่าจะ ขึ้นสนิมนะเดี๋ยวเรา แกะฝามันออก เดี๋ยวลองซ่อมดูนะถ้าเกิดว่าใช้ได้ก็ใช้ได้นะครับ
A few moments later.
ตอนนี้ลูกปืนก็ออกแล้วนะครับตอนนี้ผมใช้เหมือนวิธีเหล็กฉากเอานั้นแล้วก็วางในปากกาจับชิ้นงานนะครับ เอาแท่นวางอย่างนี้แล้วครับ แล้วก็ตอกเอานะ ตอกลงนะ อันนี้ก็เหมือนว่าเป็นปากกานะก็เอานี้สอดเข้าไปนะครับแล้วก็ตอกลงนะ ใช้อะไรรองหัวมันด้วยนะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเอาค้อนตีเฉยๆอ่ะเกลียวมันจะบุบนะครับเพราะเหล็กไม่ได้แข็งแรงมากนะครับมันจะเกลียวเสีย หลังจากแกะ ลูกปืนออกมาจากโรเตอร์แล้วนะครับจากแกนโรเตอร์แล้วมัน น่าจะแตกแล้วนะครับแต่ถามว่าเราซ่อมได้ไหมมันก็พอใช้ได้นะครับแต่มันจะไม่ดีนะเราเอาแกะออกมาล้างนะครับ ล้างน้ำมันโซล่าล้างอะไรโซแนกอะไรเงี้ยแล้วก็อัดจระบีเข้าไปใหม่ครับปิดฝาดีๆก็ อาจจะใช้ได้นะครับแต่ว่าไม่นานนะผมว่าน่าจะต้องเปลี่ยนใหม่ดีกว่านะครับ เคสนี้ น่าจะคุ้มกว่าเนาะดีกว่าที่เอาของเก่าไปใช้นะครับเดี๋ยวให้ผอ.แกไปซื้อมานะครับ ตอนนี้ผมใส่ลูกปืนแล้วนะทุกคน ก็เอาหัวทิ่มลงปากกาแล้วก็ตอกเอานะอย่าลืมเอาหาไม้รองก้นมันด้วยนะไม่งั้นเดี๋ยวบี้นะ รอแป๊บหนึ่งนะครับกล้องหมดเออไม่ใช่ <laughs> กล้องหมด บ้า <laughs> กล้องหมดแบตเตอรี่โทรศัพท์มือถือหมดนะเดี๋ยวชาร์จก่อนเดี๋ยวมีอะไรถ่ายเออกล้องหมดอะไรวะน่ะ ครับหลังจากที่ผมใส่อันนี้ไปแล้วนะแต่ไม่ได้ถ่ายนะเสียดายนะไม่มีขาตั้งเลยไม่ได้เอามาลืมผมใส่ไอตัวโรเตอร์เข้ากับเครื่องโครงตัดแล้วผมลองต่อดูแล้วเดี๋ยวมาดูว่ามันพอใช้ได้ไหม ผมต่อเข้าไปแล้วนะเรียบร้อยใส่ทองใส่ถ่านแต่ว่า center ไม่ค่อยได้นะ ไม่น่าจะใช้ได้ไม่นาน อาจจะจับตั้งดีๆหน่อยแต่ต้องระวังนิดนึงนะครับถ้าเราคนซ่อมเองนะ อันนี้ผมยังไม่ได้ใส่สวิตช์พวก ล็อกมันนะมันมันจะทำแบบบ่าล็อกไว้เหมือน safety นะครับ เนี่ยเวลาเราใช้งานเราก็กดค้างกดคันคันโยกค้างไว้นะ center มันไม่ได้นะเสียงมันนะ
A few moments later.
มันเบียดนะ เพราะว่าไอตัว แบบเนี้ยที่ล็อกลูกปืนมันอ่ะเบี้ยวนะครับ ก็อาจจะใช้ได้ในระยะหนึ่งนะแต่ไม่นานนะผมว่านะครับ อาการนี้ก็หนักอยู่นะครับเพราะว่า ไอตัวบ่ารองแบริ่งมันอ่ะดันเป็น พลาสติกแบบนี้นะ แล้วพอเกิดความร้อนก็เรียบร้อยครับละลายหน้าแปลนที่ล็อกลูกปืนอ่ะเสียครับ ก็ไม่ได้ทนเท่าไหร่นะก็ซ่อมได้ชั่วคราวนะครับแล้วอาการนี้ก็ได้แค่นี้นะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวจบคลิปเลยก็แล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ